ขอขออนุญาตเนี่ยเป็นหลักฐาน สวัสดีครับ
อัดคลิปอัดคลิปครับ
อัดคลิปลงลง TikTok หน่อยเนี่ย
ไม่ไม่ต้องอัดคลิปหรอกเฮ้ย
พี่พี่ไม่ เออ
ไม่ต้องอัดคลิปบาส
ฮะ
เราเราคุยกันรู้เรื่องไอ้น้องรัก
มะม่วง สวนสวนอะไรสวนอะไร
ส่วนพี่ไม้พี่ลมพรไง
เออ อย่าลืมเด้อพี่น้องสวนมะม่วงไม้พิรมพร
รับรองว่าในอนาคต ต้องมาเที่ยวสวนทุเรียน
อ่า
เอ้ยตอนนี้มีครบ
ไม่ไม่พี่ลมพรนะ
พ่อตอนนี้มีครบนะร้านกาแฟ
มี ร้านกาแฟ
ครบอะ
ครบเลย
มะม่วงทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ยี่สิบสี่เนี่ยเปิดร้านกาแฟเปิดร้านของฝากแล้วยี่สิบสี่เนี่ยวันมะรืนเนี่ย
อ่า
โอ้โห ผมเห็นแล้วพี่เซนเปิดให้ผมดูแล้วโอ้โห ยิ่งใหญ่มาก
อย่าลืมนะครับมะม่วง มะม่วงอกร่วง ไม้พิรมพรกินแล้วดำปึ๊ดเหมือนคนขา
โอ้ย กูที่ต้อยปากแล้ว
โอ้โห
กินกินแล้วดำปึ๊ดเลยคือคนคือคนปลูก <laughs> เอาครับพี่ไม้พี่ลำพรครับส่ง ส่งมะม่วง
เฮ้ยบาสบาส
อยู่ ครับ
บาส
ครับ
ดูแลลูกชายให้ดีหน่อยนะ
เออมีแต่อนาคตเดี๋ยวเขาดูแลผม <laughs> เดี๋ยวผมนี่นั่งนำได้ยืนแล้ว
เดี๋ยวผมดูแลเลยเนี่ยพ่อทั้งสองพี่ไม้ก็พ่อผม
โอเค
อ่า
ว่า
ผมจะไปเที่ยวเลยเนี่ยอุดรผมไปอยู่แล้ว
ยอด เรียกชายแล้วว่ะลูกชายลูกชาย
เอาเอาเอา
เออแม่งสุดยอดว่ะ แม่งตั้งแต่แบบได้รู้จักกันแบบว่ามันเหมือนกับเป็นลูกเป็นเต้ากันจริงๆ
อ่า
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
นะเนี่ย
อ่าขอบคุณหลายๆครับ
เออเฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายนี่คือว่าเออแบบ เป็นลูกของพ่อสมรักอะดีแล้ว
<laughs> ทั้งสองทั้งสอง
มัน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 คนตรงเออ ผมคนบ่ได้โม้ได้เข้ากันได้
<laughs>
สวัสดีครับเช้าๆวันพุธเนาะนะครับ Good morning ทักทายคนอยู่ต่างประเทศนำ ก็พูดถึงต่างประเทศก็ เอ่อเคยไปออสสมัยก่อนผมเคยไปชกมวย ระหว่างทีมชาติไทยกับออสเตรเลียเด้ ไปแล้วไปชกกัน ชั่งน้ำหนักปั๊บ คู่ชกผมบ่สบายผมเลยบ่ได้ชก น้องๆเขาก็เลยว่าพี่บาสไปหาซื้อข้าวมากินหน่อยพะนะวะ เขาก็ได้เดี๋ยวพี่จัดการให้ก็ย่างไปหาร้านอาหารไทยมันทันได้เปิดแหม มันเปิดจักร้านเลยมันเช้าอยู่ ก็เลยไปไปร้านจีนน่ะ มีแต่เมนูจีนภาษาจีนกับภาษา อังกฤษ สิสิเหลียวเบิ่งโต๊ะข้างๆสิสั่งแบบ same same ก็บ่มีแหม เอ๊ะสิสั่งอิหยังวะ นั่งคิดไปคิดมาก็เลยบอกว่า เอ่อ I want rice and this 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 and กาบกาบกาบ <laughs> มันบอกโอเคเนาะข้าวหน้าเป็ด <laughs> นี่แหละพี่น้อง I want rice and this this and กาบกาบกาบข้าวหน้าเป็ดปะนะวะ <laughs> ไม่ได้โม้ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นยามคนไทยไปเมืองนอกอ่ะ ดูแลกันเด้อเพราะว่าบางเที่ยเนี่ย ภาษาเนี่ยก็บ่ค่อยได้กันส่วนมากก็มั่วๆกันนั่นแหละนะครับผมนั่นแหละก็คิดฮอดก็เลยเว้าให้ฟังเนาะว่าผู้ใดเอาไปใช้ก็ได้เด้อสูตรนี้เด้อ I want rice and this and กาบกาบกาบข้าวหน้าเป็ดไม่ได้โม้ <laughs>